สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ไปยังแดนไกลด้วยนะครับอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่สวัสดียามเช้านะครับ บรรยากาศ สดชื่นแจ่มใส บรรยากาศดีนะครับนี่มาดู มาลุ้นว่าพลายโค้ก จะเอาต้นไม้ลงไหมครับต้นหลัก แล้วมาลุ้นว่าพี่ใหญ่ จะเป็นยังไงนะครับจะมีน้ำมันไหลไหมครับตอนเช้านี้ <coughs> พี่ใหญ่ของเราจะได้ เข้าบ้านกันไหมครับวันนี้นี่ ลุ้นสองต่อ ลุ้นพลายโค้กครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกัน อยู่ในแปลงปลูกหญ้าสี่เชือกนะครับเราก็เลยต้องมาแต่เช้าหน่อยนะครับ เพื่อลด หากันนะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่เราก็มั่นใจอยู่นะครับ แต่เราก็ต้องมาแต่เช้าพระครูประกรรมปกปักรักษาครอบครัว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับยามเช้านี่ อ้าวอยู่ครับอยู่ มองเห็นพลายโค้กแล้วครับพรทิพย์ก็เห็นแล้วนะครับนี่ พรทิพย์ก็เห็นแล้วพลายโค้กก็เห็นแล้ว โน่นพรทิพย์ของเรา พรทิพย์กับพลายโค้ก อ้อยไปก่อนนะครับนี่ยามเช้า นี่ค่อยเอายามาให้ โค้กเอ้ย โค้ก โค้ก โค้กลงโค้กลงโค้กขาล่างหน่อยสิ ขาหลังขาหลังโค้กเจ็บลงไหม ขาหลังอีกดิ ไอ้ ขาหลัง ทำขี้เกียจ กูขาลังดีดิขาลัง เห็นไหมครับอยู่บ้านกับอยู่ป่า มันคนละอย่างกันเลยนะครับ อยู่บ้านกับอยู่ป่านี่ แอบ แตกต่างกันมากนะครับ ช้างงาครับนิสัยช้างพลาย ส่วนมาก ที่ควานช้างเขาไม่นำพาออกจากจากบ้านนะครับนี่แหละครับ ที่ไม่ค่อยผูกข้างนอกกันนะครับ ช้างงา นิสัยอยู่บ้านจะเรียบร้อยนิดนึงครับพออยู่ออกข้างนอกนี้จะ ใจเต็มร้อยนะครับอยู่ป่าคึกขนอง ต้นไม้ยังอยู่นะครับต้นหลัก ต้นอลาง เราต้องระมัดระวังนะครับ <coughs> เราผูกด้านข้างข้างนอกนะครับนี่ ไม่เผลอเลย ไม่เข้าสุ่มสี่สุ่มห้า เข้ายังมีสติ เข้าแบบไม่ประมาท เข้าแบบรอบคอบนะครับเวลาเข้าหาเขา ไปแล้วคุกหาพี่ใหญ่กับแม่วาดก่อน เดี๋ยวเอายามให้กินอีก <laughs> พอทิพย์ นะครับ บรรยากาศยามเช้าจะ สดชื่นนะครับบริเวณป่าอากาศสดชื่น ไปกันเลยครับ ยามเช้าเช้า ยามเช้าต้องเห็นช้างก่อนนะครับยามเช้า ถ้าไม่เห็นไม่รู้สึกไม่ไม่สบายใจนะครับเราต้อง ต้องได้เห็นก่อน นี่ครับแปลงปลูกหลังสุดท้ายนะครับนี่ ต้องขึ้นนาปึกเลยครับนี่ ต้นไม้เยอะนะครับต้นไม้เยอะ อันนี้ตัดออกเสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องร่อนร่อนออกนะครับนี่พวกดาวกระจายนะครับนี่ พวกยาที่เราไม่ต้องการ เอาออกให้หมดท่านั้นแย่งปุ๋ย เราจะโยนปุ๋ยนี้แย่งปุ๋ยเราหมดนะครับนี่แย่งปุ๋ยหญ้า ไม่ได้ไม่ได้ <coughs> อันนี้จะเป็นจอบ จอบไว้กลบ ร่องนะครับนี่กลบร่องใหม่เพราะเราปลูกตื้นๆนะครับ เราต้อง ขุดดินใส่อีกนะครับนี่ เพื่อให้ต้นรากแข็งแรงนะครับต้นหญ้าแข็งแรง เออ งานเยอะครับแต่ละวันนี่ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับ บอกไม่ถูกงานแต่ละวัน งานนี้ แบบเยอะ คิดได้ไหนก็ทำมันนั้นเลยครับ งาน งานเราทำไม่ทัน เราทำอะไรได้ก่อนเราก็ทำมันนั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ช้างต้องได้อาหารกินตอนเช้าก่อนนะครับ มีหญ้าให้อะไรให้เรียบร้อยหมด ส่วนทางบ้านก็แม่ควาน รับผิดชอบนะครับ <coughs> ต้องแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบนะครับยามเช้าเท่านั้นไม่ได้นะครับไม่ไหว ถ้าเราสายๆนี่ มันยังไงล่ะครับมัน มันเกินเวลานะครับถ้าเราสายๆเรามาตัดหญ้าด้วยกัน YouTube ไม่มีคนเอาก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องจัดแจงเวลา เวลาให้ลงตัวนะครับ มาลุ้นดูว่าพี่เอเราจะเป็นยังไงครับมีน้ำมันไหลไหมครับเช้านี้นี่ ได้เข้าบ้านไหมพี่ใหญ่นี่ อันนี้นี่ เออ เช้ามาก็ต้อง ทำงานเหมือนเดิมครับงาน ทำหน้าที่ของเรา หน้าที่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับต้องสู้ๆนะครับนี่ พี่ใหญ่เอ้ย โอ้เท้าดีสวยกันเลยบนสูงบน บนสูงเสียงกันเร็วเสียง เสียง เออเดี๋ยวพากลับบ้านแล้ววันนี้นี่เอา พาเข้าโรงแล้ว พาเข้า โรงช้างอยู่บ้าน ได้เวลาแล้ววันนี้วันดี วันอังคาร สิบเอ็ดค่ำ วันดีวันดี อ๋อเออ ดูบวมมากเลยครับขาหู ด้านหลังจะบวมนะครับด้านหลัง เป็นด้านหลังด้านหลังโซ่นี่ครับนี่ บวมนิดหน่อย ถอดโซ่ถอด ปอกออกก็น่าจะ โอเคขึ้นนะครับ ขมับก็ไม่มีแล้วครับขมับ ขมับไม่มีน้ำมันไหลแล้วนะครับนี่ <coughs> เออ <coughs> โอ้ โอ้ ยี่ไรใจยีมาเนาะ ที่ลึงก็ไม่มีน้ำมันไหลนะครับนี่ เมื่อวานเราเอาแม่วาดมา มาเช็คดูอีกทีนะครับนี่ บางทีก็เห็นตัวเมียน้ำมันจะออกมาอีกทีนะครับ เราเลยเอาเข้าดูโอ้แม่จะไม่ได้เนี่ย ยี่ มีกระเตะกระจ้ากูอีกกี่มาเนาะ อ่ะ เร็วบลอเนี่ยนะ นักเรือเลยนี่ เตะนอนอยู่นะครับนี่ร่องรอยการนอนครับนี่ ถอยถอย นอนอยู่นะครับนอน อันนี้จะเป็นรอยงานะครับนี่ รอยงา นี่ก็รอยงานะครับ รอยงาเวลาเขาดิน นี่ครับนี่ เราพยุง พยุง ลุกตัวขึ้นนะครับนี่ร่องรอย ยังดีที่เรา ทำที่ไว้ให้นอนครับที่พิง เปรียบเสมือนหมอนนั่นแหละครับเวลาเขาลุกพยุงตัวขึ้นนะครับ ถ้านอนราบนี่จะจะใช้กำลังเยอะนะครับเวลาลุก จะใช้กำลังเยอะ เออ นะครับสู้ๆครับทุกท่าน เป็นงานที่หนักถ้าเราไม่ทำด้วยใจรักนี่ลำบากนะครับนี่งานหนัก ว่าจงเชื่อมั่นและศรัทธา ในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ จงทำตามกำลังที่เรามีอยู่นะครับอย่าทำเกินกำลังอะไรเลยก็แล้วแต่นะครับ อย่าทำเกินกำลังที่เรา มีอยู่มันจะลำบากนะครับ ถ้าเราไปทำความสามารถทำเกินกำลังมันก็จะเหนื่อยนะครับ ทำแบบพอดีพอดีนะครับ มองเห็นได้ชัดนะครับขาจะบวมนะครับขาซ้าย ก็น่าจะไม่กี่วันนะครับนี่ เปลี่ยนขานี้ไปขา เปลี่ยนจากขาขวาไปขาซ้ายก็ยังบวมนะนี่ แต่ขาด้านขวานี่หายเลยนะครับนี่ยังแผลนิดหน่อยนะครับ แผลภายนอกนิด ไม่เท่าไหร่นะแผลภายนอกไม่ได้ปล่อยไว้นานนะครับ <coughs> ทายาแป๊บเดียวก็หายนั้นทายาแค่ครั้งเดียวแล้วก็เราก็สาดน้ำสาดยาใกล้กับน้ำนะครับ ก็จะช่วยได้บรรเทาได้นะครับ ขาซ้ายอยู่ขาซ้ายก็เหมือนกันนะครับคงจะใช้เวลาไม่นานนะครับนี่ ใช้เวลาไม่นาน เอ่ออยู่ที่การอยู่ที่การเอาเอาใจใส่นะครับ อยู่ที่เราไม่ปล่อยปละละเลย เอาใจใส่ ในทุก เขาบอกว่าในทุกๆปัญหาต้องมีทางแก้นะครับอยู่ที่วิธีแก้นะครับอยู่ที่เราแก้ปัญหาเองอยู่วิธีคิด วิธีคิดวิธีทำ เนี่ยครับ มาลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งไหนก็ขอสมหวังดังปรารถนานะครับกิจการรุ่งเรือง ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะครับครับคลิปนี้สวัสดีครับ